วัดเหล่าเจริญ สามร้อยเมตร พามารอทางบ้านเหล่าเจริญครับ ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี คือเก่าครับ โอ้แถวนี้เพิ่นหว่านข้าวแล้วเบิดกันครับยาวล่ะ ตอนนี้เป็นห้วย น้ำยังบ่มี หว่านแล้วเบิดแล้วครับข้าว โอ้ ตอนนี้มีฮอดเตาถ่าน วัดบ้านเหล่าเจริญ วัดบ้านเหล่าเจริญครับ ออกมาข้างๆวัดครับ พามาเลาะชมบรรยากาศทางเหล่าเจริญครับตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี ในตัวของตำบลเดชอุดมถือว่าในเมืองครับบ้านในเมืองบ้านถือว่าในเมืองครับยังยังมีรถไถนาเดินตามให้เห็นนะครับยังใส่งานอยู่อ๋อผลปลูกหญ้าปลูกหญ้าบ่แม่นี่หัวเฮ็ดแบบนี้เลยครับปลูกหญ้าเออปลูกหญ้าเบิ่งคนปลูกหญ้าเฮ็ดวิธีการปลูกหญ้าโดยการโรยหญ้าแล้วก็สิเอารถไถน้อยขาดครับเอารถไถน้อยขาดเราก็เห็นเคยเห็นวิธีปลูกหญ้าแบบนี้นึกว่าจะเอาเม็ดมันมาหว่านบ่เพิ่นว่าแบบนี้บ่มีเม็ดครับหญ้าปลูกหญ้าปลูกหญ้าให้งัวรถไถน้อยยังมีในใช้งานอยู่เลยครับขนาดว่าในในตัวอำเภอครับฝนก็จะมาเพราะฝนโอ้สนิหว่านเขาแล้วเบิดแล้วเออเขาก็สิหว่านหว่านเมื่อวานนี่ว่าจักกับฝนมาก่อนซ้ายมือบ่ไปครับสิพาไปเลาะทางขวามือลองเบิ่งพาออกขวามือโอ้ตอนนั้นเป็นทางคอนกรีตทางนี้เป็นทางแดงว่ะโอ้ทางนี้หว่านเขาแล้วล่ะคือกันเริ่มหว่านหลายแล้วครับช่วงนี้บ่หว่านบ่ได้แล้วฝนก็เริ่มเร่งมาเรื่อยแล้วแต่ว่าจะทิ้งช่วงแน่นอนครับหลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกเมื่อคืนตั้งแต่ตีสามจนแจ้งนี่ทำท่าว่าจะมาอีกแล้ว ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่ครับ ทุ่งนานายแบงค์ ผมว่าสิสอดใส่ครับ อ๋อหนทางได้การอีกแล้วนะพี่น้องเอ้ย โอ้ตอนนี้ก็หวานหวานจนยาวแล้วครับตอนนี้ เบิ่งที่หนทางทางนี้ประเทศไทยครับบ่แม่นชนบทลาวครับชนบทไทยแท้ๆเลย โอ้ <laughs> โอ้ โอ้ตอนนี้ ตอนนี้กาจนยาวแล้วครับ กาจนยาวแล้วตอนนี้ กาจนยาว ม่วนหวานก็ยังห้องก็หวาน เดี๋ยวมีแต่ปลากลุ่มต้นกลุ่ม เฮ็ดเพาะคือสิออกดีแฮง เอ้าไปทางนี้ก็ไปได้ครับ สายมือก็ไปได้แต่หมู่ที่สิไปไสไปขวาไปเส้นหลักครับเส้นใหญ่ พาเราชมบรรยากาศทางบ้านเหล่าเจริญแล้วก็จะ ก็จะโค้งกลับครับพอสุด เขตที่ชุมชนเนี่ยก็จะพากลับครับ แต่ว่าที่ชุมชนก็บ่แม่นครับที่ เคยขายเขามาอยู่ไร่อยู่นาเบิดแล้วล่ะครับ สมัยคุมื้อนี้พากันมาอยู่ไร่อยู่นาเบิด แต่ว่าหนถนนหนทางบางหม้องก็ยังบ่เจริญครับยังเป็นทางแดงยัง เละอยู่ครับ ตามที่เห็นนี่นะครับ ก็ยังเละอยู่เนาะ โอ้ คักละบาด คักแล้วคักแล้วคักแล้ว โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ พาสินายมาลองได้สินาย ได้สินาย เออ มาจากไหน โอ้ฮะ เป็นทางเส้นนี้ละบัด เป็นทางดำแล้วครับ อ่ามีทางดำแล้ว นี่ก็ถือว่าเข้ามาในเมืองครับในเขตในเมืองแต่ว่า ยังหลงเหลือความเป็นธรรมชาติยังเป็น ชนบทแบบบ้านๆเฮาอยู่ครับ ทุ่งนานายแบงค์ ยังเป็นแบบธรรมชาติครับโอ้แถวนี้เพิ่นก็หว่านข้าวครับป่ากง นี่แหละครับเป็นดินทรายเฮ็ดเพาะน่าจะออกดีครับมื้อนี้บรรยากาศเย็นสบายครับบ่ร้อน ฮอดเส้นหลักแล้วครับผมจะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ